การอ่านโน้ต ฝึกการอ่านโน้ต Step ที่ 1.4 โอเค หลักการยังเหมือนเดิม ก็คือโน้ตที่คาบเส้นที่ 2 อยู่คือโน้ตตัวซอล ฉะนั้นตัวที่ 3 นี่คือซอลอยู่แล้วมันคาบเส้นที่ 2 คราวนี้ตัวแรกกับตัวที่ 2 ต้องมาไล่กันดู คาบเส้นที่ 2 เป็นซอลอยู่ในช่องฟา คาบเส้นมี ซอล ฟา มีนะครับ ตัวมี เส้นช่องตัวนี้ช่องนะครับต่ำกว่าระดับเดียว ซอล ฟา มีฟา ซอล โดเรมีฟาซอล มีฟาซอลห้องแรกผ่านไปแล้วนะ มาดูห้องที่ 2 ครับ หลักการเดียวกันเลย ซอลบรรทัดที่ 2 ให้ลงมาครับ ซอล ฟา มี เล ตัวเลครับ ซอล ฟา มี ตัวมีครับ ซอล ฟา ซอล ฟา ฟา เร มี ฟา ครับผม มาดูห้องที่ 3คาบเส้นที่ 2 อยู่ ก็คือซอล ซอล ฟา มี เล ทีนี้ระดับเดียวกันก็เป็นเล เล คาบเส้นที่ 2 ก็ซอลเลยตรงตัวเล เล ซอล มาดูตัวนี้กันครับ หลักการเดิมไล่ลงมาเส้นช่องเส้น ซอล ฟา มี ตัวมีครับ ตัวที่ 2 นี้ระดับเดียวกันก็เป็นมี มีมี ไล่มาจากเส้นที่ 2 เหมือนเดิม ซอล ฟา มี เล โด ตัวนี้ตัวโดนะครับ มี มี โด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านโน้ต Step 1.4 สวัสดีครับ